สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการซื้อเหรียญเพื่อติดต่อกับนักเรียนนะคะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าคนที่มีบัญชี teacheron นะคะสมัครเพื่อที่จะเป็นติวเตอร์ออนไลน์ หรือว่าช่วยงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะด้านวิชาการประมาณนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าการที่เราจะติดต่อลูกค้านักเรียนนะไม่ว่าเขาจะต้องการให้เราไปเป็นติวเตอร์ หรือว่าต้องการให้เราไปช่วยงานโปรเจกต์อะไรต่างๆ พวกนี้ค่ะนะต้องบอกว่าเราจะเห็นนะคะเขาจะเขียนไว้ว่าคนคนนี้ต้องการสมมุติ สี่สิบสี่ เหรียญ เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญนั่นแหละค่ะ เราก็จะต้องซื้อเหรียญนะคะเพื่อที่จะสามารถติดต่อเขาได้ เพราะนั้นการติดต่อก็ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความ หรือว่าต้องการจะเข้าไปดูเบอร์โทรศัพท์ของเขาอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับการซื้อเหรียญซึ่งเราสามารถที่จะซื้อได้โดยตรงเลยค่ะ จากระบบของ teacheron เขาอะนะคะ ทีเนี้ยเดี๋ยวสำหรับวิดีโอนี้ค่ะก็จะลองสาธิตนะคะในการติดต่อนักเรียนหนึ่งคนให้คุณดูด้วยนะคะ จะได้เห็นภาพชัดมากขึ้นว่าทำอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เวลาเข้ามาที่หน้าแรกนะคะของแพลตฟอร์มนะคะ ให้ไปตรงคำว่า job เนี่ยค่ะ ตรงคำว่า job แล้วก็คุณเนี่ยคุณสามารถคลิกตัวเลือกต่างๆ ได้เลย แต่ทีเนี้ยนะคะเราจะพาไปดูตรง search all job ก่อนนะคะ หรือคุณจะไปดู search online job ก็ได้เพื่อจะโฟกัสไปเลยว่าจะเป็นออนไลน์นะ เพราะว่าก็คือจะมีออนไลน์แล้วก็ในกรณีที่ติดต่อกันแล้วเออใกล้เคียงกันก็ไปสอนกันแบบตัวต่อตัวแบบนั้นนะนะคะ ก็ดูได้เลยนะคะในสองส่วนนี้นะคะ พอคลิกแล้วอ่ะสมมุติมาที่หน้านี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ subject หรือ skill ก็ให้คุณพิมพ์เนาะ สมมุติว่าเราในฐานะติวเตอร์อะสมมตินะคะ ก็ถนัดอะไรล่ะ ก็ต้องดูในสิ่งที่เราถนัดและสอนเขาได้ คุณก็พิมพ์สมมุติว่าอยากจะสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาตินะคะ คุณก็อาจจะพิมพ์ภาษาไทยไปก็เป็นภาษาอังกฤษไทย language อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ location หรือสถานที่ไป ทีนี้ต้องบอกว่า location หรือสถานที่ถ้าเป็นออนไลน์นะคะ สมมุติอ่ะคุณดูด้านล่างเนี่ยมาคลิกโฟกัสตรงนี้ได้อีกนะว่าเออเราจะเน้นออนไลน์นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะหา location ได้ทั่วโลกเลยนะคะ และทีนี้ก็มา search นะคะ ก็จะประเทศไหนก็แล้วแต่ที่คุณต้องการเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆที่โชว์ขึ้นมาให้ดูนะคะ ก็จะเป็น topic เนาะว่านักเรียนคนนี้เขากำลังมองหาอะไร การมองหาอะไรนี่ไม่ใช่เพียงแค่มองหาคนสอนอย่างเดียว บางคนเขาอาจจะมองหาคนไปช่วยทำงานวิชาการบางอย่างก็ได้นะคะ คุณก็ลองดูนะคะอ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้สมมุติว่าเลือกเรียบร้อยแล้วก็ค้นหาใช่ไหมคะ อ่ะสมมุติว่าตัวอย่างนี้นะคะ และเราเลือกมานะ อ่าทีเนี้ยพอคุณเลือกสมมุติคุณเจอคนที่ตรงใจคุณอย่างสมมุติว่าอ่าเราเลือกสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติสมมตินะคะแล้วก็เลือกภาษาไทย ทีเนี้ยพอคลิกเข้ามาคลิกคนคนนั้นนะนะที่เรารู้สึกว่าเออนักเรียนคนนี้น่าสนใจนะเราก็คลิกเข้ามาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะทีเนี้ยคุณจะเห็นตรงนี้ค่ะอ่าที่วงกลมเนี้ย อันนี้ค่ะกรณีที่ถ้าเราต้องการจะส่งข้อความหรือว่าต้องการจะดูเบอร์โทรศัพท์ของนักเรียนคนนี้ เราจะต้องจ่ายเหรียญ สี่สิบเอ็ด เหรียญเพื่อที่จะเข้าดู แล้วเขาก็มีอีกนะคะตรงนี้ก็คือหรือว่าต้องการจะดูหมายเลข เบอร์โทรศัพท์ก็ สี่สิบเอ็ด เหรียญเหมือนกันซึ่งเรานะคะจะสาธิตให้ดูตรงนี้ค่ะก็คือ message แล้วก็ได้เบอร์โทรศัพท์มาด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนนี้ค่ะก็จะเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับตัวของ คนที่เขาประกาศนะคะอาจจะเป็นตัวนักเรียนเองหรือเป็นผู้ปกครองอะไรก็แล้วแต่นะคะประกาศหาติวเตอร์หาคนไปช่วยงานวิชาการอะไรต่างๆนะคะคุณก็สามารถดูได้ว่าเขามีระดับอะไร นะคะ เขาต้องการคนสอนแบบไหน full time part time นะคะแล้วก็ เขาอยู่ที่ประเทศไหนใช่ไหมคะแล้วก็จะมีข้อมูลมีชื่อในส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นพวกชื่อการแนะนำตัวอะไรต่างๆรายละเอียดที่เราสามารถอ่านได้นะคะโอเคค่ะแล้วก็มีช่วงวันเวลาในการโพสต์หางานด้วยนะคะประมาณนี้ค่ะก็คร่าวๆที่นี้เป้าประสงค์ของเราคือต้องการที่จะส่งข้อความไปหาเขาแล้วก็จะดูเบอร์โทรศัพท์ด้วยทีนี้เราจะต้องจ่าย สี่สิบเอ็ด เหรียญนะคะ จากนั้นนะคะพอคุณคลิกเข้าไปใช่ไหมคะก็จะมาที่หน้านี้พอคลิกเจ้า สี่สิบเอ็ด เหรียญเพื่อจะส่งข้อความและดูเบอร์โทรศัพท์เราก็จะมาสาธิตวิธีการซื้อเหรียญก็คือคลิกตรงนี้นะคะ จากนั้นพอมาที่หน้านี้นะคะก็บอกว่ากี่เหรียญที่ต้องการคุณก็มาเลือกตรงนี้เพื่อที่จะดูเหรียญก็จะขึ้นมา ประมาณนี้ค่ะนะคะก็สูงสุดก็คือประมาณ หมื่น เหรียญเนี่ยค่ะนะคะ สมมุติพอคุณเลือกเนาะ อ่ะสมมุติเลือกร้อยเหรียญซื้อสักร้อยเหรียญนะคะก็นี่ค่ะนี่ก็เป็นราคามีทั้ง เงินดอลให้ดูด้วยแล้วก็โชว์เงินบาทไทยนะคะก็ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดบาท เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง บาทนะคะก็หนึ่งร้อยเหรียญพอเลือกแล้วโอเคแล้ว get เนี่ยค่ะไปเราไป ซื้อเจ้าหนึ่งร้อยเหรียญกันคลิกเข้าไป ก็จะมาที่หน้านี้นะคะก็กรอกชื่อจริงสกุลจริงเนาะประเทศนะคะ อ่าก็เลือก นะจังหวัดเมืองอำเภอ หมายเลขไปรษณีย์ที่อยู่ แล้วก็เบอร์ติดต่อกรอกข้อมูลไปนะคะ แล้วก็คลิก submit เวลากรอกเสร็จสรรพเรียบร้อยนะ กดส่ง จากนั้นค่ะพอกดส่งก็จะมีตัวเลือกแบบนี้นะคะ ทีนี้ตัวเลือกแบบนี้นะ ตอนเราเลือกนะคะ ก็คือเราเลือกเป็นแน่นอนก็คือไทยบาทนั่นแหละ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง นะคะ ก็เลือกตรงนี้เราก็คลิกเลือกไป จากนั้นพอมาที่หน้านี้เขาก็จะโชว์ให้เห็นราคาแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ จากนั้นตรง Pay using card อะไรตรงนี้คุณลองคลิกนะคะ คลิกเขาจะมีตัวเลือกให้ค่ะ ก็จะมีตัวเลือกประมาณนี้ ทีเนี้ยเนื่องจากว่าเราเองนะคะได้มีการ add หรือว่าเพิ่มบัตรเข้าไปใน Google Pay นะ Google Pay ก็คือในระบบของ Google Pay เนื่องจากว่าตอนนี้เราอะเข้าใช้ Google Chrome ที่ล็อกอินผ่าน Gmail อยู่แล้วนะ มันก็เลยเหมือนมีการเชื่อมมีการลิงก์กันอยู่แล้วนะคะ ก็เลยมีเนี่ยอย่างบัตร Mastercard เนี่ยนะคะ ก็มีการลิงก์อยู่แล้วเชื่อมอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำวิดีโอออกมาเพื่อแนะนำการตรวจเช็คการเพิ่มนะคะว่าคุณจะสามารถทำอย่างไร แล้วก็ตรวจเช็คอย่างไรว่าใน Google ของคุณนั้นๆน่ะนะคะ มันมีการเพิ่มการจ่ายเงินไว้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราติดตามวิดีโอนี้ได้นะคะ ทีนี้ค่ะ พอสมมุติคุณเลือก โอเค มีแล้วก็กดเลยค่ะ คลิกเลือกเลย พอเลือกเสร็จใช่ไหมคะ ก็เขาก็จะมีเหมือนมันก็จะเป็นอัตโนมัติอะในกรณีนี้ก็คือเหมือนมีอยู่แล้วอะนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้อย่างไรก็ตามก็แนะนำตรงนี้คุณจะเห็นตรง card number นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นการเพิ่มเพิ่มหมายเลขบัตร แล้วก็อันนี้ก็คือวันหมดอายุนะคะ โอเค โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวขอเพิ่มส่วนนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดคุณคลิกตรงนี้ค่ะ จัดการวิธีการชำระเงินนะ สมมุติว่าคุณไม่สามารถที่จะใช้บัตรนี้ได้นะคะ หรือจำนวนเงินไม่พอหรือด้วยปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณต้องการจะจัดการหรือเพิ่ม คุณคลิกตรงนี้ได้นะคะ คลิกเข้าไป ก็จะมาที่หน้านี้นะคะ พอมาที่หน้านี้นะ ต้องบอกก่อนว่าในส่วนนี้ค่ะ คุณก็จะเห็นข้อมูลบัตรของคุณนะคะ ข้อมูลบัตรอันนี้ก็คือจะอยู่ในเขาเรียกว่าใน Google Pay นะในระบบเลยนะคะ ที่ได้ทำการเพิ่มมาไว้ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมคะวิธีการชำระเงินก็มีประเภทบัตรอะไรวันหมดอายุอะไร ถ้าคุณต้องการเพิ่มก็คลิกเพิ่มตรงนี้ได้เลย โอเคนะคะะจากนั้นค่ะ เราก็ย้อนกลับมานะคะ ย้อนกลับมาที่หน้านี้กรณีที่คุณเพิ่มบัตรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือในกรณีที่แบบคลิกคลิกเพิ่มบัตรกรณีที่มันมีโชว์โดยอัตโนมัติอะค่ะนะก็จะปรากฏประมาณนี้เนาะก็ราคาใช่ไหมคะ สมมุติเนี่ย card ก็หมายเลขบัตรวันหมดอายุ ซี วี วี ก็หมายเลขข้างหลังอะค่ะ เบอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ชื่อของคนถือการ์ดนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็คลิกจ่าย จากนั้นค่ะ พอคลิกจ่ายนะ เขาก็เนี่ยค่ะ นี่คือกระบวนการเนาะกำลังที่จะจ่ายก็ประมาณนี้ค่ะ รอจนเขาเสร็จ ก็มาที่หน้านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เขาบอกว่า หนึ่งร้อย เหรียญเนี่ยนะ ได้เพิ่มเข้ามาในกระเป๋าเงินดิจิตอลของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และทีเนี้ยก็ย้อนกลับมาดูคนเนี้ยที่เขาต้องการหาคุณครูสอนภาษาไทยเนี่ยนะคะ เราก็ไป message เขานะคะ ก็จากนั้นนะคะเรามาลองเช็คกันก่อน ทีเนี้ยค่ะ คุณก็มาดูที่เนี่ยค่ะ หน้านี้เลยมาที่ wallet คุณไปลองเช็คดูได้หลังจากที่คุณซื้อเหรียญแล้ว เช็ค Coin Wallet เนี่ยค่ะ ก็ลองดูนะคะ ก็จะมีเนี่ยประมาณอ๋อยี่สิบแปด วิที่แล้วนะ มีการซื้อ ร้อย เหรียญนะ ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง บาทเนี่ยค่ะ แล้วก็จำนวนเหรียญโอเค ร้อย เหรียญประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสำหรับเนี่ยค่ะ ยังไม่มีอะไรมาก เพิ่งจะลองซื้อเหมือนกันนะคะ หรือถ้าคุณจะซื้อเพิ่มนะคะ ก็สามารถกดโดยตรงจากหน้านี้เลยเช่นกันเนี่ย กด buy coins ได้เลยเหมือนกันนะคะ โอเค ทีนี้เราย้อนกลับไป อ่า ก็ไปดูที่อีเมลค่ะนะ กลับไปเช็คอีเมลว่าทุกอย่างโอเค เขาก็จะส่งมาประมาณนี้ค่ะว่าอ่า ไอ ดี เนาะ การจ่ายเท่านี้ กระบวนการจ่ายขั้นตอนวิธีการจ่ายนะคะ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จ่ายวันไหน จ่ายสำเร็จเรียบร้อยก็ขึ้นประมาณนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็นี่ก็ไปดูในส่วนนี้เพิ่มเติมนั่นแหละ ใบใบเหมือนเป็นใบเสร็จที่เขาส่งมานะคะ กี่บาทอะไรยังไงนะคะ อันนี้คือในอีเมลค่ะ จากนั้นค่ะก็ย้อนกลับมาที่ teacheron เลยนะคะ ก็เรามาติดต่อกับนักเรียนคนนั้นกันดีกว่านะคะ ทีเนี้ยก็พอคุณซื้อเรียบร้อยแล้วอะแน่นอนก็จะมาที่หน้านี้เลย message ตรงนี้ค่ะสีเทาเนี่ยที่คั่นมาเนี่ยก็คือเป็นชื่อของนักเรียนคนนั้นนะคะ เป็นชื่อสสถานที่เนาะประเทศของเขานะคะ ทีเนี้ยคุณก็ใส่ไปเลยค่ะเนี่ยเนื้อหาตึ๊ดๆเพื่อที่จะส่งไปติดต่อเขาอะค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็พอเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการส่งได้เลยนะ ก็กรอกข้อมูลให้ละเอียดนะ ให้ตรงตามจุดประสงค์ว่าเออเราเนี่ย เราจะเป็นเขาเรียกอะไรอะสามารถเป็นติวเตอร์ให้ให้ตรงตามจุดประสงค์ที่เขาตั้งไว้อะไรอย่างไรบ้างก็บรรยายไปนะคะ จากนั้นนะคะพอเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนี่ยสมมตินะคะสมมติเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะคะอ่าก็เรียบร้อยค่ะ พอคุณส่งไปแล้วนะคะ กดส่ง ก็เนี่ยค่ะเขาจะขึ้นประมาณนี้ ข้อความส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้ให้เราเห็นในส่วนนี้นะคะ คุณก็เลื่อนดูได้ นะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ คร่าวๆนะคะ โอเค จากนั้นนะคะก็สามารถลองคลิกดู Contact เพิ่มเติมนะ ก็เบอร์โทรศัพท์คลิกดูได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเบอร์มือถือของนักเรียนมาแบบนี้นะคะ จากนั้นย้อนกลับมาที่หน้าเดิมนะคะ ก็ตรงแดชบอร์ดใช่ไหมคะในส่วนนี้นะคะก็ก็ลองเช็คดูนะคะ ตรวจสอบดูในอย่างตรงเนี้ย เหรียญเหลือ ห้าสิบเก้า เหรียญซื้อมาหนึ่งร้อย เหรียญใช่ไหมคะใช้ไป สี่สิบเอ็ด นี่ก็เป็นตัวโชว์เหรียญนะคะ ว่าเหลือกี่เหรียญอะไรก็ว่าไปค่ะ นะคะ อ่าทีนี้ในส่วนของหน้านี้ค่ะ ก็คือเพียงแค่ว่าคุณไปคลิกที่ message โดยที่หน้านี้หน้าแรกของ teacheron เขาจะมีอะไรเยอะแยะนะ คุณก็คลิกดูได้เลยนะคะ message เราก็ไปดูกันนะคะ อ่าก็มีใครล่ะทักมีการทักทาย ซึ่งก็อาจจะเป็นตัวคุณนะข้อความที่คุณส่งไปคุยกับเขาเนาะแล้วก็คอยเช็คในส่วนนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่านักเรียนเขาตอบกลับนะคะ จากนั้นค่ะเรามาดูที่ wallet อีกครั้งหนึ่งนะคะ ย้อนมาดูที่ wallet แล้วไปที่ Coin wallet พอคลิก Coin Wallet ก็คือกระเป๋าเงินนะคะ คุณจะเห็นโอเคเงินปัจจุบันเหลือจำนวน ห้าสิบเก้า นะ แล้วก็เขามีโชว์ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อย่างกรณีเนี่ย ก็คือมีการสมัครเนี่ยสำหรับการเป็นคุณครูสอนภาษาไทยลบไปแล้ว สี่สิบเอ็ด เหรียญ นะคะ ก็เหมือนโชว์ให้เห็นว่าเงินที่มีอยู่เนี่ยมันจ่ายไปให้กับอะไรบ้างประมาณนี้ค่ะ นะคะ โอเคค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็ สาธิตวิธีการซื้อเหรียญนะคะ เพื่อที่จะสมัครเนาะสมัครไปยังนักเรียน หรือว่าคนที่เขาจะต้องการหาคนไปช่วยงานด้านวิชาการอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อที่เราสามารถติดต่อเขาได้นะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชม ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ